โยซือสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Facebook Fanpage ห้องทดลอง ROV นะครับ ก็หายไปนานสำหรับช่องของผมนะผมแต่ก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ในกับการปรับ buff nerf ฮีโร่ประจำวันที่ 20 พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงข้างหน้านี้เลยผมการปรับ buff nerf ฮีโร่จะมีตัวอะไรบ้างคืออยู่ข้างหน้านี้เลยคริแนกนะครับผมได้ทำการ buff skill 2 เมื่อโจมตีโดนฮีโร่จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง โดยนะตั้งแต่เริ่มต้น 190 จนถึง 390 สูงสุด บวก 60% โบนัส AD เพิ่มขึ้นเป็น 250 สูงสุด 500 บวก 120% โบนัส AD หากโจมตีไม่ใช่ฮีโร่จะฟื้นฟูแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ว้าว สุดยอดเลยครับด้วงน่าจะแบนครับผมประมาณนี้ และตัว buff อีกตัวนึงครับผมโมเรน skill 1 สร้างความเสียหายจาก 50 max สูงสุด5 75 บวก 70% AD เพิ่มขึ้นต้นเกมยังคงที่ครับ 50 แต่ว่า late game จะเพิ่มขึ้นเป็น 90 บวก 75% AD นั่นเองนะครับสำหรับโมเรนช่วง late game นะครับ skill 1 และเพนนะครับผมได้ทำการ buff skill 2 สร้างความเสียหายเวทจาก 300 เริ่มต้นสูงสุด 550 บวก 35 AP เพิ่มขึ้นเป็น 350 เริ่มต้นเกม จนถึงสูงสุด 600 บวก 40% AP นั่นเองนะครับ และ skill 3 ulti สร้างความเสียหายเวท 600 เริ่มต้นบวกสูงสุด 1,000 บวก 100% AP กลายเป็น 750 เริ่มต้น late game อยู่ที่ 1,250 บวก 125% AP นั่นเองนะครับสำหรับเพนนะครับตัวต่อไปครับผมฉีนะผมได้ทำการ buff ทั้ง 3 skill เลย skill 1ครับผมสร้างความเสียหายจาก 300 เริ่มต้นสูงสุด 675 บวก6บวก 55 AD เพิ่มขึ้นต้นเกมยังไม่เพิ่มครับผม 300 คงที่แต่ late game ยังคงที่แต่นะครับผม AD เพิ่มขึ้น 10%เป็น 65% AD นั่นเองนะครับ skill 2 นะครับผม 120 เริ่มต้น late game 220 บวก 25% AD ทาง skill เข้าสร้างความเสียหายยังคงที่ทั้งต้นเกมและ late game แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ AD เพิ่มขึ้น 10%เพียง 35% AD นั่นเองนะครับผมเนาะส่วน ulti ครับผมพุ่งครั้งแรกสร้างความเสียหาย 300 จนถึง 600 บวก 45% AD เพิ่มขึ้นเป็น 330 late game 660 บวก 60% AD เลยนะครับผมเนาะและเมื่อใช้โดนศัตรูสร้างความเสียหายครั้งที่ 2 200 ถึง 300 บวก 25% AD เพิ่มขึ้นเป็น 220 เริ่มต้น late game 440 บวก 30% AD เลยนะครับผมสำหรับตัวฉีนั่นเองและ offlane ดีที่สุดซิลครับผมได้ทำการ buff passive นะครับผมสร้างความเสียหายเวท 150 บวก 40% AP กลายเป็น 8% HP สูงสุดเป้าหมาย บวก 50% AP นะครับ ส่วนการโจมตีปกติสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 40 หน่วย กลายเป็นสร้างความเสียหายเวทเพิ่ม 60 บวก 10%ต่อเลเวลเองนะครับผมนะสำหรับตัวซิล มาดูส่วนของตัวละคร nerf บ้างนะผมโจ๊กเกอร์นะผมทำการ nerf passive ระยะกระสุนพิเศษของผมจาก 7.75 เมตร เหลือเพียง 7.25 เมตรนั่นเองนะครับผมเนาะ และคีร่านะครับ skill ulti วิ่งเร็วขึ้น 40%เป็นเวลา 8 วินาที แต่ความเร็วยังคงที่ครับ แต่เวลาลดลงเหลือเพียงแค่ 6 วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับคีร่า และต่อมาผม passive ของรอเรียล nerf นะผมสร้างความเสียหายจริง 160 บวก 5%ต่อเลเวล บวก 64% AP เหลือเพียง 140 บวก 5 เลเวลคงที่แต่เปอร์เซ็นต์ AP ลดลงเหลือเพียง 55%นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับต่อตัวต่อไปนะผมลิปโป้นั่นเป็นการ nerf ulti นะผมได้รับต้านสถานะ 30-50%เหลือเพียงแค่ 25%คงที่แล้วนะผม nerf หนักมาก และ cooldown นะผม 30%ยังคงที่เหลือเพียง ไม่ได้เหลือเพียงครับเพิ่มขึ้นเป็น 42 ต้นเกมนะแต่ late game ก็เหลือ 30 วินาทีคงที่เช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับตัวลิปโป้ ต่อมาทรอนนะครับผมนะ skill หนึ่งที่ทำการ nerf กระสุนสีม่วงสร้างความเสียหายต่อ monster ป่า 300 เริ่มต้นเกม late game 600 เหลือเพียงแค่ 60 late game 120 ครับผม โอ้โห nerf หนักมาก และกระสุนสีเหลืองครับผมลดความเร็วขึ้นที่ 20%ถึง 40%นาน 1 วินาที ก็ได้ทำการ buff แค่เปอร์เซ็นต์นะผมกลายเป็น 30ถึง60%แต่ว่าจะนานนะครับผมเริ่มต้นเกม 0.5 0.75 แล้วก็ 1 วินาทีตาม late game เลยนะครับสำหรับตัวกระสุนสีเหลืองนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาผมซานิสนะครับผมนั่นเป็นการ nerf cooldown นะครับผมเนาะ ulti นั่นเอง cooldown ผม 24 22 20 วินาทีตามดังนี้ลดเพิ่มขึ้นนะครับผมเนาะ cooldown 30 วิ 26 20 วิคงที่ช่วง late game เช่นกันนะครับผมและสำหรับซานิส จบกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการปรับ buff nerf ฮีโร่แต่ละตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าข้อมูลอันไหนขาดหล่นหายไปต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับการปรับ buff nerf ฮีโร่ครั้งนี้ผมต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe เล่นกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวกันลาไปก่อนครับ See you again next time bye bye ครับผมสำหรับการปรับแล้วทำเธอข้างหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำการลงคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับบ๊ายบายครับก็ขอขอบคุณสำหรับ Facebook Fanpage ห้องทดลอง ROV ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งใต้ลิงก์ใต้ description นะครับ